โดรนลึกลับโผล่ชายแดน ทหารไทยงัดไม้เด็ด สอยร่วงคาตา สี่ ลำ ชายแดนจันทบุรีนี่ต้องบอกว่าช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องจับตากันมากๆเลยนะครับทุกคน มีรายงานมาว่าทางนาวิกโยธินที่นั่น เขาเจอเรื่องไม่คาดฝันเข้าให้แล้ว เมื่อมีโดรนปริศนาบินโผล่เหนือฐานปฏิบัติการของทหารเราตรงชายแดนจันทบุรี ลองจินตนาการดูนะครับว่าอยู่ๆก็มีอากาศยานไร้คนขับ ไม่รู้ว่ามาจากไหน บินวนเวียนอยู่เหนือหัวเราในพื้นที่สำคัญแบบนั้น มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ
ฟังดูน่าตกใจเลยนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ของเราทำยังไงกันครับเนี่ย คือมันต้องมีการรับมืออะไรที่รวดเร็วมากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ เจ้าหน้าที่เฝ้าตรวจการของนาวิกโยธิน เขาไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ พอตรวจพบปุ๊บ เขาก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าแอนตี้โดรนซึ่งเป็นชุดต่อต้านอากาศยานไร้คนขับเนี่ยแหละครับ จัดการตัดสัญญาณ ควบคุม แล้วก็บังคับให้โดรนพวกนี้ตกลงมา ผลการปฏิบัติงานนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ สามารถสอยโดรนลงมาได้ถึง สี่ ลำด้วยกัน
สี่ลำเลยเหรอครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แสดงว่าเจ้าหน้าที่เรามีความพร้อมมาก ๆ ในการรับมือกับสถานการณ์แบบนี้
ใช่เลยครับ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะจากการตรวจสอบบริเวณจุดที่โดรนตกลงมา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่ารก แถมยังเป็นพื้นที่มืดอีก ทำให้ไม่พบตัวอากาศยานไร้คนขับที่ตกลงมา คือมันอาจจะตกลงไปในจุดที่เข้าถึงยาก หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยให้หาเจอได้ทันที เจ้าหน้าที่ก็ต้องเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ คือทำงานกันหนักตลอดเวลาจริง ๆ นะ เพื่อความปลอดภัยของประเทศเรา
เป็นการทำงานที่ต้องใช้ความอดทนและก็ความแม่นยำสูงเลยนะครับ แล้วโดรนพวกนี้มันชอบบินมาตอนไหนครับทำไมถึงตรวจจับยากขนาดนั้น
ส่วนใหญ่แล้วนะครับ โดรนปริศนาพวกนี้มักจะบินมาในช่วงเวลากลางคืนครับ เพราะกลางวันเนี่ยมันสังเกตง่ายกว่าเยอะ เลยไม่ค่อยจะเจอตอนกลางวันเท่าไหร่ คือมันเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งของการสอดแนม หรือการปฏิบัติการที่ต้องการความลับ และลดโอกาสในการถูกตรวจจับนั่นเองแหละครับ พอมากลางคืนยิ่งเป็นพื้นที่ป่ารกมืดๆ การมองเห็นการติดตาม ยิ่งยากขึ้นไปอีก ซึ่งนี่ก็เป็นความท้าทายของเจ้าหน้าที่ที่ต้องเฝ้าระวังให้ดีกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยครับ
ฟังแล้วก็เห็นใจเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ต้องทำงานแข่งกับความมืด แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันตลอดเวลา
นั่นแหละครับ และเรื่องโดรนนี้มันไม่ได้มีแค่ฝั่งเราที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ มีรายงานว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองของกัมพูชา ได้ส่งตัวนำหนังสือปิดผนึกมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีของเรา ในหนังสือเนี่ยเขาขอให้ตรวจสอบกรณีที่พบอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนไม่ทราบฝ่าย บินร่วงล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของเขา โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
อ้าว กลายเป็นว่าโดรนมันบินล้ำแดนไปมาทั้งสองฝั่งเลยเหรอครับเนี่ย แล้วโดรนที่ทางกัมพูชาพบเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ใช่เลยครับ มันกลายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นไปอีกครับ โดรนที่ทางกัมพูชาพบเนี่ยเป็นอากาศยานไร้คนขับที่ไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย บินอยู่ในระดับความสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร และที่สำคัญคือบินในช่วงเวลากลางคืนเหมือนกันเลยครับ นี่ก็เป็นจุดที่น่าสังเกตนะครับว่าทำไมถึงเป็นช่วงเวลาเดียวกัน หรือมีลักษณะคล้ายกัน
แสดงว่าปัญหาโดรนล้ำแดนนี่ มันเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญเหมือนกันเลยสิครับ แล้วก่อนหน้านี้ ฝ่ายไทยเรามีการเตรียมรับมือ หรือประกาศอะไรไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหมครับ
มีครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เขาได้ประกาศขอความร่วมมือประชาชนเลยนะครับ งดใช้โดรนในพื้นที่ราชการ และเขตหวงห้ามทุกประเภท เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าการบินโดรนในพื้นที่พวกนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้ครับ แถมยังอาจจะเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับทางราชการออกไปโดยไม่ตั้งใจอีกด้วย คือเขาเน้นย้ำเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับ
เป็นการป้องกันไว้ก่อนสินะครับ เพราะสถานการณ์ชายแดนมันมีความละเอียดอ่อนและอ่อนไหวมากๆเลย แล้วทางกองทัพเรือของเรา เขาได้มีการตอบโต้หรือแถลงการอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่โดรนข้ามล้ำแดนไปมาบ้างไหมครับ
มีครับพลเรือตรีปาระรัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ ท่านได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่า ฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ได้ทำการประท้วงไปทางกัมพูชา กรณีที่โดรนข้ามล้ำแดนมาฝั่งไทยเช่นกัน คือมันไม่ใช่แค่เขาประท้วงเรา เราก็ประท้วงเขาเหมือนกันครับ เป็นการแสดงออกว่าเราก็จริงจังกับเรื่องนี้ และไม่ยอมให้เกิดการละเมิดอธิปไตยของเรา
ก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ และมาตรการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ จะมีการเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นไหมครับ
ท่านพลเรือตรีปารัตท่านได้บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า มาตรการหลังจากนี้จะประเมินจากท่าทีของโดรนเป็นหลัก คือถ้ามีโดรนเข้ามาในพื้นที่หวงห้ามทางทหาร หรือมีเจตนาที่ชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติทางทหารเนี่ยก็จะมีมาตรการต่อต้านโดรน หรือใช้แอนตี้โดรนอย่างเด็ดขาดเลยครับ นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า เราพร้อมที่จะป้องกันอธิปไตยของเราอย่างเต็มที่
แสดงว่าถ้าโดรนมีเจตนาไม่ดีก็จะมีการตอบโต้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ และอธิปไตยของประเทศ และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ ที่บริเวณด่านถาวรบ้างแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ทางนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านก็ได้มอบหมายให้หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่จันทบุรีนำหนังสือไปยื่นให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบอง แห่งราชอาณาจักรกัมพูชา มีหนังสือส่งไปถึงสองเรื่องเลยครับ
สองเรื่องเลยเหรอครับ น่าสนใจมากครับว่าเนื้อหาในหนังสือทั้งสองฉบับนั้นคืออะไรบ้างครับ
เรื่องแรกเลยครับ เป็นหนังสือชี้แจงครับว่าฝ่ายเราเนี่ยไม่ได้มีการปฏิบัติการบินโดรนอย่างที่ทางจังหวัดพระตะบองกัมพูชา เขากล่าวอ้างครับ คือเป็นการเคลียร์ข้อสงสัยและปฏิเสธข้อกล่าวหา ส่วนเรื่องที่สองครับเป็นหนังสือประท้วงเลยครับว่ามีโดรนจากฝั่งราชอาณาจักรกัมพูชาบินเข้าล้ำมาในอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยนี่เป็นการยืนยันจุดยืนและเรียกร้องให้มีการหยุดยั้งการกระทำดังกล่าวครับ
คือทั้งปฏิเสธข้อกล่าวหาและประท้วงกลับไปพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ แล้วหนังสือทั้งสองฉบับนี้ส่งถึงใครครับ มีใครเป็นพยานบ้างไหมครับ
ใช่ครับหนังสือทั้งสองฉบับนี้ถูกส่งถึงนายสกูผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองโดยตรงเลยครับและมีพันเอกยิงสังเฮงหัวหน้าหน่วยประสานงานกัมพูชาไทยประจำช่องโดงเป็นผู้รับมอบรวมถึงนายคงยัดลวงประธานช่องโดงจังหวัดพระตะบองร่วมเป็นสักขีพยานด้วยครับคือกระบวนการทุกอย่างเป็นไปอย่างเป็นทางการและมีพยานรู้เห็นครบถ้วนครับฟังดูเป็น
การดำเนินงานที่เป็นขั้นเป็นตอนและรัดกุมมากๆเลยนะครับ แล้วทางฝ่ายกัมพูชาเขามีการตอบกลับมาบ้างไหมครับ
มีครับระหว่างขั้นตอนการยื่นหนังสือนั่นเองครับฝ่ายกัมพูชาโดยหน่วยประสานงานกัมพูชาไทยเขาก็ได้รับมอบหนังสืออีกฉบับจากผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองเพื่อส่งกลับมายังผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีของเราเหมือนกันครับแต่ว่าในแหล่งข้อมูลเนี่ยไม่ได้ระบุเนื้อหาที่ชัดเจนถึงประเด็นใดเป็นพิเศษนะครับคือเรารู้แค่ว่ามีหนังสือตอบกลับมาแต่ไม่รู้ว่าข้างในเขียนว่าอะไรซึ่งก็ทำให้สถานการณ์ยังต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเนื้อหาในหนังสือฉบับนั้นคืออะไร แล้วตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสองฝ่าย เขายังคงทำงานร่วมกันอยู่ไหมครับ หรือสถานการณ์มันตึงเครียดมากจนคุยกันไม่ได้แล้ว
โชคดีครับที่หน่วยประสานงานทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขายังคงทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการรักษาความสัมพันธ์และลดความตึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศนี้อยู่ครับคือถึงแม้จะมีเรื่องโดรนล้ำแดนไปมาแต่ช่องทางการสื่อสารและการประสานงานก็ยังคงเปิดอยู่นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเพราะการพูดคุยกันการทำความเข้าใจกันจะช่วยป้องกันไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ครับ
ก็ยังถือเป็นเรื่องดีนะครับที่ยังมีการพูดคุยกันอยู่เพื่อลดความขัดแย้ง เพราะเรื่องความสัมพันธ์ชายแดนมันละเอียดอ่อนจริงๆนะครับ
ใช่ครับสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานี่ต้องบอกว่ายังคงมีความละเอียดอ่อนและอ่อนไหวต่อความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์แบบนี้มันจึงต้องดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วยคือต้องประคองสถานการณ์ให้ดีที่สุดครับ
เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบสูงมากๆเลยนะครับ แล้วข้อสรุปของสถานการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ เราจะติดตามจากไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าข้อสรุปและสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่เชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดเราสองคนก็คงต้องคอยติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ